โดยเฉพาะในโลกที่โซเชียลมีเดียมันคือใครก็ด่าใครได้ใครก็ลากไปประจานกันบนหน้า wall ได้ตลอดเวลา
นี่เป็นรายการ Exclusive มากๆครับผมตัดสินใจจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังผมไม่เคยพูดในรายการไหนเลยผมไม่เคยพูดกับใครเลยที่ว่าเคยคิดว่าจะเล่าให้ฟังตอนที่เลิกอาชีพไปแล้วด้วยซ้ำผมเคยโดนด่าหนักมากเลยที่ว่าร้องเพลงห่วยมาก
อืม อืมใช่ผมจำได้
แล้วบอกว่าใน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 เขาก็บอกว่าในการบันทึกเสียงคงต้องใช้เทคนิคพิเศษช่วยเยอะมากเลย engineer เป็นคนเก่งมากๆเลย
อืมอืม
ความจริงก็คือตนย่อมไม่มีเราเป็นคนสิ่งที่กำเนิดขึ้นมาจากความว่างเปล่ามันไม่ได้มีเรามีตนขึ้นมาจากการกำหนดสิ่งแวดล้อมแต่ก่อนผมไม่ได้เชื่ออย่างนี้นะผมเชื่อว่าเรามีตัวตนขึ้นมาได้จากการที่เราถมให้ความรู้ตัวเองนะครับเหมือนกับว่าถมสมมติที่วาดรูปวาดรูปอย่างนี้นะฮะเป็นตัวคน
อ่าฮะ
แล้วตัวตนเราตอนเกิดมาเราวาดอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วเราก็เลยแบบอ่าอ่าเปรียบเทียบด้วยกันว่าการมีตัวตนคือการระบายสีเข้าไปในในตัวรูปคนจนเต็มยิ่งระบายเข้าไปเท่าไหร่เรายิ่งมีตัวตนชัดเจนขึ้นแต่ในความเป็นจริงอ่ะการสร้างความรู้การสร้างตัวตนของเรามันไม่ได้สร้างแบบนี้หรอกฮะผมเชื่อว่ามันสร้างแบบนี้ครับระบายข้างนอกระบายตัวตนของเราชัดเมื่อเรามีเมื่อเราเห็นทุกอย่างยิ่งมากยิ่งชัดด้วยการศึกษาของเราล้มเหลวเพราะเราไม่เคยเปิดโอกาสให้คนออกไป
อ่า
expose กับประสบการณ์จำนวนมากแต่เรากลับ polarize มันนะให้ความรู้เขาด้านเดียวแล้วไม่กำหนดนั้นเป็นไปตามจิตของแต่ละคนเลือกกำหนดสิ่งรอบตัวของเราลืมว่าเป็นอุปทานแล้วไม่มีอะไรจริงเลยไอ้นี่เผ็ดก็จริงสำหรับกู
แล้วมันมันรู้สึกยังไงกับตัวเองบ้างร็อก rock star ใช่ว่า rock star ก็ได้ตอนนั้นนะแล้วต้องมาเป็นหน้ากากหอยนางรม